สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand นะครับ ผ่านพ้นเป็นที่เรียบร้อยกับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ครับ วันนี้เรายังคงมีเรื่องราวของมหกรรมยานยนต์อยู่แต่ว่าเป็นเรื่องราวของยอดจำหน่ายรถยนต์นะครับ ที่ขายได้ในงานนี้ ไปดูกันว่าตัวเลขที่ทำให้เศรษฐกิจสะพัดของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยนั้น จะเป็นตัวเลขที่น่ายินดีขนาดไหนครับ ในช่วงท่องโลกยานยนต์ครับส่วนเราต้องรู้นะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของรถตู้ไฟฟ้าครับ เป็นพรีเมียม เอ็ม พี วี จากเลเว่นะครับ นั่นคือ Denza ดี ไนน์ ครับ Denza ดี ไนน์ นั้นเป็นรถตู้ไฟฟ้าขนาดใหญ่นะ มีความสะดวกสบาย มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรื่องราวทั้งหมดติดตามรับชมได้ในช่วงนี้ครับ สุดท้ายในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ นะครับ ปลายปีแบบนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่เข้าไปทุกทีครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงการเดินทางการใช้รถใช้ถนนของคนที่ต้องการเดินทางท่องเที่ยว ต้องการกลับสู่มาตุภูมินะครับ รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ จะเป็นเรื่องราวของการเตรียมรถเพื่อเดินทางไกลในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะครับ จะต้องเตรียมอะไรบ้าง จะต้องตรวจสอบตรงไหน ต้องตรวจเช็คตรงไหนนะครับ ในช่วงนี้เรามีคำตอบให้ครับ ท่านผู้ชมครับ พรีเมียม เอ็ม พี วี Denza ดี ไนน์ รออยู่หลังโฆษณาครับ
ครอบครัวเราชอบไปด้วยกันทุกที่ มีความสุขไปกับทุกเรื่อง
ให้ทุกการเดินทาง ไม่เหมือนเดิม
อีกต่อไป
นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ มาสด้า ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Togetherness Redefined
Mitsubishi Emotion สัมผัสพลังใหม่ ความรู้สึกใหม่ New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross เอช อี วี
Mitsubishi Motors.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
I take the road less traveled. Yeah, I choose my battles. This is the moment. This is the moment. This is the
New Honda H R V E H E V. Life always progresses.
อัพคลาสให้สุดกับรุ่นพิเศษ Yamaha Grand Filano Special Edition สีใหม่ Magma Black พร้อมโช้คอัพ Öhlins พิเศษ ห้าพัน คันเท่านั้น
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
และแล้วรถที่ผมรอก็มาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็พร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับตัวของ Denza ซึ่ง Denza ที่ว่าคือ Denza ดี ไนน์ นะ เป็นหูยพรีเมียม เอ็ม พี วี ครับ วันนี้เขามาจำหน่ายด้วยกัน สอง รุ่น รุ่นพรีเมียมกับรุ่น Performance พรีเมียมไม่ถึง สอง ล้านนะคุณผู้ชมครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาทนะฮะสองล้านมีทอนว่าง่ายๆแล้วก็ตัว performance เนี่ยอยู่ประมาณสองล้านเจ็ด สองจุดหกเก้าเก้า ล้านนะครับผมเป็นราคาค่าตัวของเขาวันนี้แหละ เดี๋ยวเราจะได้ไปลองกันละ แต่เบื้องต้นผมเล่านิดนึงว่าตัวของ Denza ดี ไนน์ นั้นเนี่ยถือว่าเป็น big size เลยนะ ความยาว ห้า เมตร สอง กว้างเนี่ยเกือบเกือบสองเมตรนะครับ แล้วก็สูงเกือบเกือบสองเมตร ในขณะที่ wheelbase สาม เมตรกว่าใหญ่โตมโหฬารเลย ตัวของภายนอกทั้งตัวของพรีเมียมและตัวของ Performance ไม่ได้ต่างกัน ล้อขนาด สิบแปด นิ้ว แม็กลวดลายเดียวกันเลยนะฮะ ชุดไฟหน้าไฟท้าย เหมือนกันหมด เขาบอกว่าแรงบันดาลใจในการออกแบบลวดลายของไฟหน้าและไฟท้ายเนี่ย มาจากฝนดาวตก แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยตันๆ โลโก้สวยงามดีนะ Denza เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างกับการทดสอบของ Denza ดี ไนน์ ในวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับก็เข้าสู่การเดินทางนะ จากเมื่อกี้นี้ที่รีวิวคร่าวๆกับเจ้า Denza ดี ไนน์ นะครับ ในตอนนี้เราเดินทางไปอยุธยานะครับ อยู่ในรุ่นของพรีเมียม หรูหราอลังการเลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจพอก้าวเข้ามาในห้องโดยสารของ Denza ดี ไนน์ เนี่ย วัสดุ material ต่างๆ ที่เขาออกแบบ โอ้โห ถือว่าหรูครับ ถือว่าเป็นวัสดุที่ค่อนข้างจะมีเกรด แล้วก็เกรดดีสมกับความเป็น พรีเมียม เอ็ม พี วี ที่ ทาง Denza ที่ทางเลเว่นั้นนะครับเขาตั้งใจออกแบบรถคันนี้มาด้านบนนะฮะเป็นหลังคา panoramic แต่ด้านหน้าในตำแหน่งผู้ขับขี่จะเป็นซันรูฟนะครับก็เปิดปิดได้หมด เบาะนั่งที่เห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยจะเป็นทั้งเบาะนวดมีเป่าลมร้อนให้แล้วก็ control นะครับที่เป็นในรูปแบบเหมือน touchpad ที่อยู่บริเวณตรงที่เท้าแขนตรงนี้เลือกปรับได้หลายส่วนมากทั้งในเรื่องของแอร์ก็มีเบาะนั่งปรับได้ไฟส่องสว่างในห้องโดยสารรวมถึงกับระบบความบันเทิงต่างๆนะครับเราไม่ต้องไปยุ่งกับ ในส่วนของผู้ขับขี่ที่อยู่ตอนหน้าแยกส่วนกันควบคุมได้แต่ก็ใช้งานผ่านในเรื่องของอ่ะในเรื่องของเพลงก่อนลำโพงนะครับมาจาก Dynau Audio ด้านหน้าจอขนาดใหญ่เป้งเลย สิบห้าจุดหก นิ้วเป็นทัชสกรีนส่วนในชุดของ cockpit มาตรวัดเนี่ย สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับเป็นชุดที่ใหญ่มากแล้วก็มีการอัปเดตในส่วนของเทคโนโลยี เอ ดี เอ เอส เข้ามาเรียกว่า มีอะไรตอนนี้ใส่มาให้หมดเตือนออกนอกช่องทางล็อกความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้าอะไรพวกนี้นะครับมีมาให้ครบแถมหน้าจอตัว สิบจุดสองห้า เนี่ยเขายังแสดงนะครับ ในเรื่องของสภาพการจราจรในเรื่องของผู้ใช้รถใช้ถนนที่อยู่ร่วมทางเดียวกันเนี่ยเป็นภาพ simulation โชว์อยู่ด้านหน้า ตอนนี้เราลองนั่งมาเท่ๆในส่วนของผู้บริหารนิดนึง สำหรับการเดินทางไกลๆนะครับมีตู้เย็นด้วย และตู้เย็นของแท้ไม่ใช่เป็นแค่แบบเอาขวดน้ำมาวางเขาบอกว่าตู้เย็นตู้นี้นะครับทำอุณหภูมิต่ำสุดได้ถึงลบหกองศาเลย เพราะฉะนั้นเครื่องดื่มเย็นๆตลอดการเดินทางเนี่ยคุณสามารถเอามาแช่นี้ได้ไม่ต้องมีถังน้ำแข็งใส่รถละสำหรับในกรณีเดินทางไกลนะครับส่วนผู้บริหารเนี่ยที่จะมานั่งรถคันนี้สะดวกสบายมากมายนี่ดูนะคุณจะสามารถปรับ ต่างๆเป็นห้องประชุมเคลื่อนที่ก็ได้เอาโน้ตบุ๊กมาวางนะครับเอา iPad มาวางประชุม ใช้งานเคลื่อนที่ได้หมดตัวของการใช้งานต่างๆเนี่ยเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะ ม่านอ๋อตรงนี้ไม่ไฟฟ้าตรงนี้เราต้องใช้มือปรับเอาเอง นิดเดียว แต่ที่เหลือปรับกระจกอะไรต่างๆนะครับทุกสิ่งอย่างแจ๋วเลย แล้วก็นี้ ไอ้เบาะนั่งที่ผมนั่งอยู่ในรุ่นของตัวพรีเมียมเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าไปในส่วนของ performance เขาจะมี detail ในการนวดที่ต่างกันตอนนี้ในการนวดของเบาะในรุ่นพรีเมียมเนี่ยมันจะเหมือนเป็น ตัวดันหลังนะครับขึ้นลงซ้ายขวาแต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ในรุ่นของ Performance เนี่ยมันจะเป็นเบาะนวดแท้ๆที่เหมือนที่เขาขายกันตามท้องตลาดนะครับระบบเดียวกันติดตั้งไว้ใน Performance เลยก็จริงๆแล้วนะครับอย่างที่บอกไว้ตอนแรกเนี่ยรูปลักษณ์ภายนอกอาจจะไม่ได้ต่างนะล้อแม็กขนาดเดียวกันนะครับแต่ความต่างคือตัวของพรีเมียมนะฮะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์มอเตอร์เดี่ยวขับหน้า ถ้าเป็นในส่วนของรุ่น Performance มอเตอร์คู่ ขับทั้งหน้าขับทั้งหลัง สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรเลยแล้วก็ตัว Performance ค่อนข้างจะจี๊ด ศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ หกจุดเก้า วิ ในขณะที่ในเรื่องของการทำระยะทางนะจากแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสาม กิโลวัตต์อาวเนี่ยนะ ถ้าเป็นพรีเมียมนะครับเขาเคลม ตามมาตรฐานของ เอ็น อี ดี ซี อยู่ที่ หกร้อย กิโลเมตร แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Performance ที่เป็นมอเตอร์คู่เนี่ยอยู่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ตัวเลขพวกนี้ถ้าได้จริงๆนะสัก ห้าร้อย ก็สวยละ แต่ผมว่าก็ อาจจะต้องมีพฤติกรรมการขับขี่ที่ค่อนข้างจะเนียบหน่อยนะฮะกระโชกโฮกฮากเนี่ยอาจจะทำให้เป็นตัวแปรในเรื่องระยะทางที่ทำให้มันสั้นลงนะครับวันนี้เราอาจจะไม่ได้พิสูจน์ในเรื่องของระยะทางว่า ตัวเลขที่เขาเคลมมาเนี่ยจะได้ใช้งานจริงเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะเป็นในรูปแบบของการทดสอบแบบ one one day trip ซึ่งต่างๆนานาที่โชว์ให้ทุกท่านดูให้แสดงให้ทุกท่านเห็นเนี่ยนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆพรีเมียมทั้งนี้ทั้งนั้น ตัวของชิ้นส่วนหลักตัวของโครงสร้างหลักในเรื่องของระบบรองรับต่างๆเนี่ยเป็นแบบเดียวกัน ตอนนี้ ที่นั่งอยู่นะครับซับแรงสั่นสะเทือนได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็เสียงภายในห้องโดยสารเงียบมากๆเลยเดี๋ยวเราไปลองดูครับว่าถ้าไปลองขับแล้วเนี่ย feeling มันจะ ให้เรารู้สึก กับ feeling ต่างๆที่เกิดขึ้นของ Denza ดี ไนน์ เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปลองกันดูกับอีกรุ่นหนึ่ง ตัวของ Performance ครับ ท่านผู้ชมครับก็เปลี่ยนหน้าที่นะฮะจากตำแหน่งผู้โดยสารนะเมื่อกี้ยังนั่งหรูๆเป็นผู้บริหารอยู่เลยนะครับตอนนี้กลับมาเป็นพลขับเหมือนเดิมละแล้วก็รถที่เรากำลังใช้งานที่เรากำลังขับขี่ในขณะนี้เป็นรุ่นท็อปนะเป็นรุ่น Performance คือในภาคผู้บริหารที่ผมนั่งมาเมื่อกี้จะเป็นตัวตัวล่างก็คือตัวของพรีเมียมนะครับแต่พอมาเป็นตัวของ Performance เนี่ยมันจะมีหลายอย่างที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างที่ผมได้รีวิวคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมก่อนหน้านี้ไปนะหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของมอเตอร์ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับตัวนี้กำลังเนี่ยให้ไปถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์เลยในขณะที่ตัวของพรีเมียมเนี่ยอยู่ที่แค่ สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์นะแล้วก็ตัวแรงบิดพรีเมียมจะอยู่ประมาณ สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตรส่วนตัวเนี้ยอยู่ประมาณสัก มากกว่าเกือบเกือบร้อยนะฮะประมาณ สี่ ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรโดยประมาณ อัตราเร่ง แรงกว่าแรงกว่าชัดเจนมอเตอร์คู่ตัวนี้นะครับทำอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยอยู่ใกล้ๆเจ็ดวิโดยประมาณ หกจุดเก้า วินะฮะตัวเลขตัวนี้เคลมจากทางผู้ผลิตเขานะครับโหมดการขับขี่เนี่ยทั้ง Eco Sport แล้วก็ Standard เนี่ยนะฮะการทำงานของคันเร่งการทำงานของน้ำหนักพวงมาลัยแล้วก็รวมถึงระบบรองรับตรงนี้ มันจะต่างกันไปตามโหมดแล้วก็มีตัวเร่งกำลังไฟเร่งเจนเนี่ยนะครับอยู่ด้านข้างๆกันบริเวณคอนโซลกลางตรงนี้นะฮะรวมๆแล้วนะครับตัวฟีเจอร์ที่ติดมาให้กับรถเนี่ย ทางเลเว่ไม่ได้เคี่ยวของเลยฮะอัดมาให้เต็มๆเลยเท่าที่ผมลองขับดูนะ รถทรงกล่องใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เอ็ม พี วี ไซส์ big ยาวตั้งห้าเมตรกว่านะครับกว้างเนี่ยสองเมตรสูงสองเมตร ในการต้านลมแน่นอนว่า aerodynamic ของเขาเนี่ยมันมันต้านลมมากกว่ารถ segment อื่นๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอมา set up ในเรื่องของตัวดีชัสซี่เลยหรือว่าตัวระบบต่างๆที่พอเลเว่ ออกแบบมาให้ Denza ดี ไนน์ คันนี้เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะลงตัวนะการปรับโหมดต่างๆเนี่ยทำให้เรา รู้เลยครับว่าการซับแรงสั่นสะเทือนมันเป็นยังไงมันแตกต่างกันยังไงด้านหลังนะครับเป็น multi-link แล้วก็ด้านหน้านะครับระบบรองรับเป็น MacPherson strut ข้างหน้าค่อนข้างจะตึงนะฮะแต่ข้างหลังเนี่ยเซ็ตมานุ่มแต่คำว่านุ่มที่ผมว่ามันก็ปรับตามโหมดการใช้งานต่างๆเหมือนกันนะเรารู้สึกได้ในกรณีที่เลือกใช้งานโหมดต่างๆนะครับถือว่าโอเค ไม่ผิดหวังสมรรถนะค่อนข้างจะดีนะไล่จากตัวพรีเมียมก่อนพรีเมียมเนี่ยมอเตอร์เดียวครับกับพละกำลังสองร้อยสามสิบกิโลวัตต์แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้ performance นะมอเตอร์สองตัวนะครับทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังพละกำลังสองร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลวัตต์แบตเตอรี่ค่อนข้างจะใหญ่หนึ่งร้อยสามกิโลวัตต์อาวนะก็แปลสภาพเป็นในเรื่องของระยะทางในการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยถ้าเป็น performance รุ่นท็อป ห้าร้อยแปดสิบกิโลเมตรนะฮะตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนถ้าเป็นตัวของพรีเมียมจะมากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรก็คือ หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งซึ่งผมแจ้งมาแล้วว่าถ้าเกิดใช้งานจริงๆระยะทางในการวิ่งของทั้งสองคันนี้ตัวเลขถ้าได้ประมาณสักห้าร้อยกิโลเมตรก็ถือว่าโอเคละทีนี้ของที่ใส่มาในรถฟีเจอร์ที่ใส่มาในรถแน่นๆเลยครับ พรีเมียมขนาดไหนทั้งเบาะนั่งแถวหน้าแถวที่สองมีนวดให้มีเป่าลมให้นะครับมี control จากแถวที่สองเนี่ยควบคุมในเรื่องของมัลติมีเดียได้ควบคุมในเรื่องของแอร์ได้ตู้เย็น มีมาให้ด้วยสำหรับการเดินทางเลยนะไฮไลท์ของเขานะแม้ว่าความที่จะเป็น เอ็ม พี วี Big Size ขนาดนี้แต่เขาก็ไม่ลืมนะครับในส่วนของเอ่อพื้นที่เก็บสัมภาระตอนท้ายรถ ถ้าเราไม่พับเบาะแถว สาม นะ พื้นที่เดิมเนี่ยจุได้ สี่ร้อย กว่าลิตรเลย แต่ถ้าเกิดพอพับไปปุ๊บนะฮะ ทะลุไปนู่นเลยครับ สองพัน กว่าลิตร ขนของได้เยอะแยะเลยนะฮะ ราคาค่าตัวเนี่ยพรีเมียม สอง ล้านเองครับหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่ในส่วนของ performance เนี่ยสองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าสนใจก็ลองไปติดต่อตัวแทนจำหน่ายของ Denza นะครับ ทั่วประเทศตอนนี้มีอยู่ สิบ กว่าแห่ง แต่ถ้าเกิดว่าไปรวมกับ บี วาย ดี นะฮะในอนาคตถ้าเขาไป merge กับ บี วาย ดี เมื่อไหร่ ศูนย์บริการของเขาเนี่ยจะรวมๆหนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งทั่วประเทศไทยทันที อย่างที่บอกนะฮะ ลองไปติดต่อเจ้าหน้าที่ดูนะครับ ฝ่ายขายหรือไปลองทดลองขับกับเจ้า Denza D ไนน์ ดู ราคาต่ำ ราคาตัวท็อปยังไม่ถึงสองล้านเจ็ดเลย น่าสนใจตรงนี้แหละ แล้วก็ของที่มันเต็มรถ feeling การขับขี่เนี่ย feeling คล้ายๆกับ crossover ซะด้วยซ้ำ ไม่มีการโยน ไม่มีการกระเด้งกระดอนเลยฮะ โหมดการขับขี่ปรับได้ โช้คอัพก็ปรับเปลี่ยนตามโหมดนะครับ
ครอบครัวเราชอบไปด้วยกันทุกที่ มีความสุขไปกับทุกเรื่อง
ให้ทุกการเดินทางไม่เหมือนเดิม
อีกต่อไป
นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Togetherness Redefined
Mitsubishi Emotion สัมผัสพลังใหม่ ความรู้สึกใหม่ New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross เอช อี วี
Mitsubishi Motors.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
New Nissan Kicks e-Power เทคโนโลยีหนึ่งเดียวจากนิสสัน ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้าไม่ต้องรอชาร์จ <laughs> แต่ต้องรอ
New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด Yes นิสสัน
Yamaha Grand Filano บิดนุ่ม ขี่สบาย ไกลแค่ไหนก็ประหยัด Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ใหม่ ชีวิตมีคลาส smart อย่างมีสไตล์
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force Mu-X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
สนับสนุนโดย มาสด้า Ford บี อาร์ จี เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand ครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับ ท่านผู้ชมครับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้ต้องบอกว่าเป็นงานที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปีนะครับ จากผลของยอดจองรถในงานทะลุ ห้าหมื่น คันเลยนะครับ และแน่นอนครับสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนเกิดขึ้นกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ งานนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง เรามีข้อมูลนี้มาฝากครับขวัญชัยประพัฒน์พงศ์ประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ได้เปิดเผยว่างาน MOTOR EXPO สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานั้นประสบความสำเร็จอย่างสูง มีส่วนช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมยานยนต์ในปีนี้ที่ซบเซามาตลอดทั้งปีนี้ให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง รถยนต์ที่มียอดจองสูงสุด สาม อันดับแรกได้แก่ Honda บี วาย ดี และ Toyota รถเครื่องยนต์สันดาปที่มียอดจองสูงสุดได้แก่ Honda Toyota และ Ford ตามลำดับ ส่วนรถไฟฟ้าที่มียอดจองสูงสุด สาม อันดับแรกได้แก่ บี วาย ดี Aion Geely สำหรับราคาเฉลี่ยของรถยนต์ที่ขายในงานนั้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาท ส่วนรถจักรยานยนต์ก็จะมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท จากยอดจองรถที่เกิดขึ้นในงานทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์นั้นก็จะทำให้มีเงินหมุนเวียนในงานนี้ถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท และมีผู้เข้าชมงานทั้งสิ้น หนึ่งจุดสี่ ล้านคน นอกจากนั้นยังมีผู้เข้าชมงานจากออนไลน์อีกถึง สองจุดสี่เจ็ด ล้านวิว จากนี้ไปติดตามกิจกรรมเพื่อสังคมจาก มาสด้า นะครับ ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่เรียกว่า มาสด้า Swatcat Caravan Rally สานฝันน้อง ดวลบอลตามรอยอารยธรรมครับ บริษัท มาสด้า Sales ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับสโมสรนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี จัดกิจกรรมพิเศษ มาสด้า Swatcat Caravan Rally สานฝันน้อง ดวลบอลตามรอยอารยธรรม เป็นการชวนแฟนคลับสวัสดแคทและลูกค้าผู้ใช้รถยนต์ มาสด้า กว่า สามสิบ คัน ร่วมคาราวานทำกิจกรรมด้าน ซี เอส อาร์ โดยทำพิธีปล่อยคาราวานรถยนต์ มาสด้า ที่บริเวณลานหน้าอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี โดยมีผู้บริหารจาก มาสด้า สโมสรนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี และหน่วยงานราชการออกเดินทางไปชมมรดกทางวัฒนธรรม อุทยานประวัติศาสตร์ ปราสาทหินพิมาย มอบอุปกรณ์การเรียนการสอน อุปกรณ์กีฬา และเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียนที่โรงเรียนหมื่นวัย เยี่ยมชมวัดหมื่นวัย ซึ่งมีโบสถ์อายุเก่าแก่กว่า สามร้อย ปี พร้อมทั้งยังสานฝันของเด็กๆเยาวชนทีมฟุตบอลของโรงเรียนเข้าร่วมฝึกทักษะการเล่นฟุตบอลโดยมีนักกีฬาอาชีพและโค้ชจากทีม Academy ของสโมสรที่โรงเรียนชุมชนบ้านประโดกโคกไผ่ก่อนจะไปร่วมเชียร์นักเตะทีมสวัสดแคทในการแข่งขันศึกดาร์บี้แมตช์แห่งภาคอีสานระหว่างทีมสวัสดแคทกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษากิจกรรม มาสด้า Day ในครั้งนี้เป็นไปด้วยความสนุกสนานเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและความสุขที่เกิดขึ้นจากการให้ของทุกภาคส่วน
สวัสดีครับวันนี้ มาสด้า นะครับร่วมกับสวัสดแคทนะครับแล้วก็แฟนๆสวัสดแคททั้งนะครับจัดกิจกรรม มาสด้า สวัสดแคทคาราวานนะครับเพื่อที่จะส่งมอบสิ่งดีๆกลับคืนสู่สังคมนะครับเช่นเดียวกับที่ มาสด้า ทำมาโดยตลอดระยะเวลาที่ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยแล้วก็ดำเนินธุรกิจในตลาดโลกมานะครับสำหรับวันนี้นะครับ มาสด้า ก็ได้พานะครับแฟนๆ มาสด้า นะครับและคาราวานทั้งหมดนะครับไปชมอุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะครับเพื่อชมสถาปัตยกรรมอันเลื่องชื่อของจังหวัดโคราชนะครับและก็นอกจากนี้นะครับยังมีการไปทำกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนถึงสองแห่งนะครับเพื่อจะมอบอุปกรณ์กีฬานะครับแล้วก็อุปกรณ์การเรียนต่างๆรวมถึงจัดฟุตบอลคลินิกนะครับโดย ร่วมกับทีมสวัสดแคทอะคาเดมี่นะครับเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับน้องๆนะครับที่จะสานความฝันตัวเองให้กลายเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคตนะครับในวันนี้ก็ได้รับการตอบรับกิจกรรมอย่างดีจากลูกค้าและก็แฟนๆสวัสดแคทมากกว่าหนึ่งร้อยคนนะครับเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับแล้วตอนเย็นนะครับทั้งหมดนะครับก็ได้รวมตัวกันที่สนาม แปดสิบ พรรษานะครับเพื่อร่วมเชียร์ทีมสวัสดแคทของเรานะครับเพื่อที่จะแข่งขันนัดสำคัญนะครับที่เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ผมขอเอาใจเชียร์นะครับทีมสวัสดแคทให้ได้ชัยชนะในวันนี้นะครับรวมถึงบรรลุเป้าหมายในแง่ของการแข่งขันในฤดูกาลนี้นะครับผมขอขอบคุณมากครับ
นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงของท่องโลกยานยนต์ครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับไปกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม เช่นเคยครับ
ใหม่ อีซูซุ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
รู้ก่อนขับกับอีซูซุตอนเตรียมรถให้พร้อมเที่ยวรับปีใหม่ ใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่หลายคนคงวางแผนที่จะเดินทางไกลท่องเที่ยวหรือเดินทางกลับไปเยี่ยมญาติสนิทมิตรสหายที่ต่างจังหวัดแต่การเดินทางย่อมต้องใช้รถยนต์ที่สมบูรณ์รู้ก่อนขับกับอีซูซุอยากให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยการนำเสนอการเตรียมความพร้อมของรถยนต์เพื่อเดินทางรับปีใหม่กันครับ ตรวจสภาพยางรถยนต์ เริ่มกันที่ยางรถยนต์โดยการตรวจดูความลึกของดอกยางสภาพยางมีจุดใดที่มีรอยฉีกขาดรอยแตกหรือปูดบวมหรือไม่ไปจนถึงการเช็คลมยางหากยางรถหมดสภาพดอกยางหมดการขับรถทางไกลเป็นเวลานานๆย่อมเสี่ยงต่อการระเบิดได้จึงควรเปลี่ยนยางใหม่และอย่าลืมตรวจสอบสภาพและลมยางอะไหล่ด้วย ตรวจสอบไฟส่องสว่างรอบคัน ตรวจสอบระบบไฟส่องสว่างและไฟสัญญาณต่างๆรอบคัน ควรติดสว่างครบทุกดวง ทั้งไฟส่องสว่างด้านหน้า ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยวทุกจุด ไฟเบรก และไฟตัดหมอกหน้าหลัง เพราะหากเราขับรถในที่ที่มีหมอกลงจัด แสงสว่างจากไฟส่องสว่าง และไฟสัญญาณต่างๆ จะช่วยให้รถคันอื่นมองเห็นรถของเรา และเว้นระยะห่างได้อย่างเหมาะสม รวมถึงตรวจดูไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารด้วย ตรวจดูของเหลวภายในห้องเครื่องยนต์ ตรวจสอบของเหลวในระบบเครื่องยนต์ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง น้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำ น้ำมันเบรก น้ำกลั่นแบตเตอรี่ น้ำฉีดล้างกระจก ควรให้อยู่ในระดับที่กำหนด หรือหากเป็นไปได้ นำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อให้ช่างผู้ชำนาญการตรวจสอบอย่างถ้วนถี่ และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ใส่กรองน้ำมันเครื่อง หรือของเหลวอื่นๆที่ใกล้ถึงระยะเปลี่ยนถ่าย รวมถึงตรวจสอบความหนาของผ้าเบรก หากผ้าเบรกหมดจะได้เปลี่ยนก่อนเดินทางไกลจะเป็นการดีที่สุด เช็ดทำความสะอาดกระจกทุกบาน กระจกรถก่อนออกเดินทางควรเช็ดทั้งกระจกหน้ารถ กระจกท้ายรถ และกระจกมองข้างให้สะอาด ทั้งภายนอกและภายใน ตรวจสอบระบบไล่ฝ้ากระจกหลัง ลองกดปุ่มเพื่อให้ระบบทำงาน รวมถึงตรวจดูเส้นของระบบไล่ฝ้า ว่ามีจุดใดเสียหายด้วยหรือไม่ ตรวจสอบใบปัดน้ำฝน ตรวจสอบการทำงานของใบปัดน้ำฝนว่ายังสามารถทำงานได้ปกติหรือไม่ กดฉีดน้ำบนกระจก แล้วลองปัดดูว่าใบปัดน้ำฝนสามารถกวาดน้ำบนกระจกหน้าได้จนเกลี้ยงหรือไม่ หากปัดแล้วไม่เกลี้ยง หรือมีเสียงดังครืดๆแสดงว่าใบปัดหมดสภาพควรเปลี่ยนใหม่ สำหรับปุ่มฉีดน้ำเมื่อใช้ไปนานวัน อาจมีตะกันคาบจับเกิดการอุดตัน จนน้ำไม่ฉีดออกมา ให้ใช้น้ำอุ่นเทลงตรงช่องฉีดน้ำเพื่อล้างคราบตะกัน หากทิศทางการฉีดน้ำไม่ตรงกับกระจกหน้ารถ ให้ใช้เข็มหมุดเสียบลงไปในรูฉีดน้ำ แล้วค่อยๆปรับทิศทางของช่องให้ตรงกับกระจก เตรียมอุปกรณ์ช่วยเหลืออื่นๆเช็คความพร้อมของอุปกรณ์ช่วยเหลือยามฉุกเฉิน ในการเดินทางท่องเที่ยวที่นักเดินทางทุกคนจำเป็นต้องมี นั่นก็คือ อุปกรณ์สำรองฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ช่างสำหรับกรณีฉุกเฉิน ไฟฉาย สายลากจูง เป็นต้น เพราะเราไม่อาจรู้เลยว่าในระหว่างการเดินทางจะเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรขึ้นมาบ้าง เมื่อรถยนต์พร้อมแล้ว แต่ก็อย่าลืมเตรียมความพร้อมของร่างกาย พักผ่อนให้เพียงพอ โดยเฉพาะผู้ที่ต้องขับขี่รถยนต์ในระยะทางไกล เพื่อให้การเดินทางถึงทุกที่หมายโดยปลอดภัยทุกท่านครับ
ท่านผู้ชมครับก็รู้แล้วนะครับ ขั้นตอนการตรวจสอบการตรวจเช็คอุปกรณ์ชิ้นส่วนของรถยนต์สำหรับก่อนเดินทางไกลในช่วงปีใหม่ พอรู้แล้วก็รีบไปตรวจสอบรีบไปตรวจเช็คกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางครับ ทั้งหมดเป็นเรื่องราวของรายการ Auto Motor Thailand ประจำสัปดาห์นี้นะครับ กลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่ครับ ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งจนถึงห้าทุ่มทางททบห้ากดห้าครับ เช่นเคยครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทางโชว์รูม มาสด้า อัลบาทอส รามอินทรากมสอง ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะครับ ลาวันนี้ครับ สวัสดีครับ